สวัสดีครับนักลงทุนครับพบกับผมนะครับชัยยศจิวางกูลนะครับ กัจจังนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับในเรื่องของอ่าทางด้านสัญญาณเทคนิคนะฮะไม่ว่าจะเป็นสัญญาณตัว Set Index นะครับ อ่าตัว Tfex นะฮะแล้วก็ตัวทองคำด้วยนะครับผม โอเคก่อนจะไปนะครับเดี๋ยวขอทักทายนักลงทุนก่อนนะครับ สวัสดีนะพี่ณรงค์พี่ปิยพรนะครับพี่นงนภัสคุณป้ายนะครับคุณเอ๋นะครับโอเค ครับผมก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับในส่วนของทางด้านสัญญาณเทคนิคนะฮะ ในส่วนของตัว Set Index ก่อนนะฮะ โอเค โอเคครับผมอ่ะเรามาเริ่มกันนะครับก็คือตอนนี้นะครับ Set Index นะครับก็ยังอยู่ในลักษณะของ Sideway Up นะฮะก็ยังไม่ได้เสียทิศทางอะไรนะฮะอันนี้ก็ ผมคิดว่าใครที่ได้ติดตามกันก็คงจะเห็นภาพ คล้ายๆกันนะต้องเรียนอย่างนี้เลยนะฮะเพราะว่าเราตีกราฟมาให้ดูต่อเนื่องเลยนะครับมาแบบยาวนานแล้วนะประมาณหลายเดือนแล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือกราฟเซตนะครับยังเป็น sideway up แบบนี้นะฮะ ทิศทางทั้งระยะกลางแล้วก็ระยะสั้นไม่ได้เสียหายนะฮะเนื่องจากว่าระยะระยะกลางๆก็ยังเป็น sideway up นะฮะระยะสั้นก็ยังยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันได้นะฮะเพราะฉะนั้นระยะกลางระยะสั้นยังโอเคอยู่ไม่ได้มีอะไรเสียทิศทางนะฮะแต่ว่า ตัวนี้นะฮะตัว indicator นะฮะตัว อาร์ เอส ไอ อาร์ เอส ไอ มีการวกขึ้นเห็นไหมฮะแต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมันไม่ไม่มีแรงส่งนะฮะก็คือมันเริ่มทิ้งตัวลงนะฮะ แล้วก็การ rebound เมื่อวานนี้นะฮะในส่วนของตัวกราฟแท่งเทียนเนี่ยมันขึ้นมาได้มันแบบมันยังไม่ชนะตัวแท่งแดงเห็นไหมฮะมันทำคล้ายๆกับตัวโดจิฮารามินะฮะเพราะนั้นภาพตรงนี้มันยังไม่ชัดเจนนะฮะว่ามันจะกลับตัวได้จริงหรือเปล่านะฮะเพราะนั้นเรายังคงแนะนำเหมือนเมื่อวานนี้นะฮะก็คือเราเน้นในการในจังหวะของการขึ้นไปนะฮะ ขายทำกำไรนะฮะแล้วเดี๋ยวย่อลงมาค่อยดูจังหวะในการซื้อคืนนะฮะซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยโอเคถึงแม้ว่าตัว SET Index เนี่ยจะปิดบวกได้แต่ภาพระหว่างวันเนี่ยลงไปถึงบริเวณแนวรับที่เราเกือบที่เราพูดคุยกันไว้เลยนะฮะก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะฮะเพราะนั้นภาพวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นลักษณะคล้ายๆเมื่อวานนี้นะครับคือน่าจะมีการย่อลงมาใกล้ๆบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้นะฮะส่วนแนวรับที่เราให้ไว้วันนี้นะครับก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยเป็นแนวหลักเลยนะฮะแล้วก็อีก จุดหนึ่งก็คือ หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ นะอันนี้เป็นแนวรับที่เรามองกันไว้นะครับสำหรับนักทุนที่อยากเล่น rebound นะครับช่วงอ่อนตัวลงมาฉันอยากเล่น rebound นะครับให้ดูสองแนวนี้เป็นหลัก นะฮะ ส่วนถ้ามีการดีดตัวขึ้นไปมองแนวต้านตรงไหนนะฮะ แนวต้านก็ แนวต้านนะครับแนวต้านที่หนึ่งสี่สองห้านะครับแล้วก็หนึ่งสี่สามศูนย์นะฮะประมาณนี้นะครับจังหวะของการดีดตัวขึ้นไปนะฮะขึ้นมาบริเวณนี้ดูจังหวะในการขายทิ้งในการขายนะฮะแล้วก็ย่อลงมาก็ซื้อเล่นรอบที่แนวนี้นะฮะกลยุทธ์วันนี้ก็คล้ายๆเมื่อวานนี้นะครับยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะฮะส่วนระยะกลางยาวนะฮะใครที่มีหุ้นมาอยากถือหุ้นต่อนะฮะให้ดูเส้นสิบวันเนาะอันนี้เราคุยกันมานานแล้วเส้นสิบวันตอนนี้อยู่หนึ่งสามเก้าศูนย์นะฮะก็คือใครอยาก run trend อย่าให้หลุดแนวนี้นะหนึ่งสามเก้าศูนย์ในการ run trend นะฮะส่วนถ้าใครบอกว่าอุ้ยฉันทุนต่ำนะฉันซื้อจากพันนิดๆเลยนะฮะอ่ะคุณก็ลองมาดู ส่วนของตัวเส้น trend line ตรงนี้ก็ได้ นะฮะซึ่งเมื่อวานนี้เรามีพูดคุยกันไปแล้วนะฮะก็คือ เรามองไว้ที่ไว้ที่บริเวณแนว gap ตรงนี้นะฮะก็คือหนึ่งสามเจ็ดห้าอันนี้ไม่ควรหลุดเลยนะ ไม่ว่าจะระยะกลางสั้นยาวอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าถ้าหลุดตรงนี้ลงมามันเป็นการหลุด trend line ตรงนี้ลงมามันกลายเป็นเสียทิศทางนะฮะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเป็นแนวรับหลักเลยใครอยาก run trend ยาวๆต้นทุนต่ำๆมั่นใจต้นทุนนะครับหนึ่งสามเจ็ดห้าห้ามหลุดนะฮะส่วนใครคิดว่าเล่น trading นิดๆนะฮะก็ดูที่เส้นสิบวันหนึ่งสามเก้าศูนย์นะครับ เขียนนี้ก็เป็นตัว SET Index นะฮะ ทีนี้มาต่อกันนะครับในส่วนของตัวหุ้นแนะนำนะฮะวันนี้จะเป็นหน้าตาแปลกนิดนึงนะเป็นตัวที่ไม่เคยเชียร์อ๋อตัวเซนเคยเชียร์มาช่วงบ่ายวัน วันอังคารถ้าจำไม่ผิดนะฮะอ่ะนี้ก็ดูแล้วทิศทางมันไม่ได้เสียนะฮะเลยกลับมาเชียร์รอบหนึ่งนะฮะคือตัวตัวแรกก่อนนะฮะตัวเซน อ่ะลองดูทิศทางนะฮะ ผมถือว่ากราฟเนี่ยโอ้โหถือว่าเซ็กซี่มากฮะคือน่าสนใจมากๆจริงๆนะฮะ ก็คือเป็นลักษณะของการกลับตัวแบบ Cup and Handle นะฮะ volume เข้ามานะฮะสองมีหลายรอบนะมาเข้ามาสอง สองสามครั้งแล้วนะฮะถือว่าใช้ได้เลยนะฮะแล้วก็ Indicator อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ชี้ขึ้นมานะครับก็น่าจะมีจังหวะของการเก็งกำไรได้นะฮะแล้วก็ระยะสั้นๆเนี่ยมีการเบรกกรอบตรงนี้ขึ้นมาด้วย กรอบพักตัวตรงนี้นะครับบริเวณสัก เก้าจุดเจ็ด ตรงนี้นะฮะ เก้าจุดเจ็ดห้า นะฮะประมาณนี้ที่เขาเบรกขึ้นมานะฮะก็เลยมองว่าน่าจะเก็งกำไรต่อนะฮะ แนวรับนะครับมองไว้ที่ เก้าจุดเก้า นะฮะแนวต้านที่ สิบจุดสี่ นะฮะแล้วก็ สิบเอ็ด บาทนะฮะจุด cut loss ที่ เก้าจุดเจ็ด นะฮะอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวที่สัญญาณเทคนิคถือว่าดีมากๆเช่นกันนะฮะต้องบอกแบบนี้นะฮะซึ่งส่วน story ในเรื่องของตัว พื้นฐานเราไม่ได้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  cover นะฮะส่วนตัวนี้นะฮะแต่ว่าถ้าดูตามสัญญาณเทคนิคเนี่ยถือว่าดีมากนะฮะ คือทิศทางเนี่ยเป็นลักษณะของ sideway up สวยงามเลย จะมอง sideway up ก็ได้นะฮะหรือว่าจะ cup and handle ก็ได้นะแล้วแต่คนมองนะฮะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยราคาเนี่ยมีการยกตัวเหนือเส้นสิบวันนะ indicator มาด้วยนะฮะ volume เริ่มเข้าเห็นไหม volume เริ่มเข้ามานะฮะเพราะนั้นเนี่ยก็มองว่าน่าจะมีจังหวะของการเก็งกำไรได้เช่นกันนะฮะแนวรับนะครับ สี่จุดหกศูนย์ นะฮะแนวต้าน สี่จุดเจ็ดสี่ นะฮะแล้วก็ สี่จุดเก้า นะฮะจุด cut loss ที่ สี่จุดห้า นะฮะ โอเคมาอัปเดตต่อนะครับในส่วนของตัว เซ็ต ห้าสิบ นะฮะ เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบ Future นะฮะ ภาพรวมของตัว Future เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยเมื่อวานนี้เราเราเน้นไว้อยู่แล้วนะฮะว่าเด้งขึ้นไปเน้นการเปิด short นะฮะเมื่อวานนี้ถ้าใครจำกันได้เรามีการย้ำว่าเราเปลี่ยน มุมมองนะไม่ใช่ เล่นแบบ trading แล้วนะฮะคือเราเน้นว่าขึ้นไปดูจังหวะในการเปิด short นะเมื่อวานนี้ขึ้นมานะครับ ตรงบริเวณที่เราให้ไว้เลยนะครับประมาณสักเก้าสี่ห้านะครับถึงเก้าห้าศูนย์นะฮะตรงนี้ก็เป็นแนวเปิด short เมื่อวานนี้นะส่วนใครที่ยังไม่ได้เปิดนะฮะวันนี้อาจจะรอแถวสัก เก้าห้าห้า เก้าหกศูนย์ก็ได้นะฮะในการเปิด short นะฮะก็คือเรายังคงมองว่า ตัว เซ็ต ห้าสิบเนี่ยมีโอกาสที่จะถอยลงมานะฮะส่วนแนวที่เรามองมองกันไว้เมื่อวานนี้นะครับคือแนวปิด gap ตรงนี้นะ ตัวนี้นะครับแนวปิด gap ตรงนี้ นะฮะแนวปิด gap ตรงนี้นะฮะประมาณสักอ่าสามอ่าโทษทีครับเก้าสองศูนย์ถึงเก้าสามศูนย์นะฮะอันนี้เป็นเป้าหมายระยะกลางๆหน่อยนะฮะ ส่วนแนวรับอ่าแนวต้านระยะสั้นวันนี้นะฮะเก้าห้าห้าถึงเก้าหกศูนย์นะฮะ แล้วก็กรณีสมมุติว่าเปิด short นะฮะแล้วผิดทางนะฮะเก้าหกห้าเอ้ยโทษทีครับเก้าหกแปดนะฮะเก้าหกแปดเป็นจุด stop loss นะฮะ ส่วนแนวรับมองไว้ที่เก้าสี่สองแล้วก็เก้าสามห้านะฮะโอเคเน้นเปิด short นะฮะ เด้งขึ้นไปเปิด short นะฮะ มาต่อกันที่ตัว Gold Future นะฮะ ตรงนี้ต้องบอกว่าเรายังเราไม่ผิดทางนะฮะเรายังเน้นเรื่องของฝั่ง position long มาตลอดนะฮะก็ยังถูกทางมาเรื่อยๆนะครับเพราะนั้นก็ยังคงเน้นฝั่ง long เหมือนเดิมนะฮะเพราะว่าราคาเนี่ยมีการ rebound ขึ้นมายืนเหนือเส้นสิบแล้วนะฮะ indicator ก็ชี้ขึ้นนะฮะอันนี้ทองไม่ได้เปลี่ยนทิศทางนะครับเน้นการ long เป็นหลักนะฮะ แนวรับนะครับหนึ่งเจ็ดสองห้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์นะฮะแนวต้านหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดนะฮะแล้วก็หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์นะฮะจุด cut loss ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะฮะ มาดูในส่วนของตัว block trade บ้างนะฮะจะเป็นตัวอ่าโฮมโปรนะฮะโฮมโปรก็เป็นทิศทาง sideway up ชัดเจนสวยงามเลยนะฮะ ทิศทาง sideway up สวยงามนะฮะ indicator ยกตัวขึ้นนะฮะก็ถือว่ามีสัญญาณที่ดีนะฮะ ก็เรามองแนวรับนะฮะสำหรับโฮมโปรนะครับ สิบห้าจุดแปด นะฮะแนวต้านที่ สิบหกจุดหก แล้วก็ สิบเจ็ด บาทนะฮะจุด cut loss ที่ สิบห้าจุดสี่ นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ พี อาร์ เอ็ม นะครับวกกลับมาแนะนำกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็ดูสัญญาณโดยรวมยังไม่ได้เสียทิศทางอะไรนะฮะก็ยังเป็นลักษณะของ sideway up ขึ้นไปสวยงามนะ indicator อะไรก็ยังมานะฮะยืนเส้นสิบวันนะฮะก็ตามสูตรที่เราพูดคุยกันมานานนะฮะ แนวรับนะครับ เจ็ดจุดหก นะฮะแนวต้านที่ เจ็ดจุดเก้า นะฮะเป็นบริเวณ high เดิมตรงนี้เลยนะฮะ เจ็ดจุดเก้า นะฮะ high เดิมตรงนี้นะฮะแล้วก็ ถัดไปที่ แปดจุดสอง นะครับแล้วก็จุด cut loss ที่ เจ็ดจุดสี่ นะครับ ต่อไปก็เป็น ถามตอบนะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต อ่า ข้ามไปที่ คำถามนิดนึงนะครับ โอเคสวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้ทักทายมาทุกหลายท่านเลยนะครับสวัสดีนะครับคุณเอนะครับคุณมู่หลานคุณวิสิตนะฮะ คุณธนวัฒน์นะฮะ พี่นายนานะครับคุณสมใจ คุณกิติพัฒน์นะฮะโอ้คุณกิติพัฒน์นี่ข้ามช่องมาเลยนะฮะ แซวๆนะครับ คุณอ้อยนะฮะคุณ ณัฐนิชานะครับคุณซินดี้ คุณอนุพงศ์นะฮะคุณกนกพร คุณทัศนีนะฮะตัว F Smart นะครับ อืมสวยเลยนะฮะ F Smart นี่ต้องบอกว่าสวยเลยนะครับเพราะว่าพุ่งขึ้นมาพร้อม volume นะแล้วก็เบรกแนวต้านมาด้วยนะฮะถือว่าดีเลยนะถือว่าดีเลยนะ แนวรับนะครับอย่าให้หลุดเนี่ยนะฮะ high เดิม หกจุดสอง นะวันนี้มองเป็นแนวรับเลยนะฮะส่วนแนวต้านเนี่ยมองแถวบริเวณสัก หกจุดห้าห้า นะครับผ่านไปได้แถว เจ็ด บาทอีกทีหนึ่งนะฮะ เพิ่มเติมนิดนึงคุณทัศนีลองดูตัวเซนของผมด้วยนะตัวเซนผมก็ไม่ธรรมดานะ เนี่ยนะฮะ นี่พุ่งขึ้นมาเหมือนกันนะมีวอลลุ่มด้วยนะฮะก็ฝากดูอีกเพิ่มเติมอีกตัวหนึ่งก็แล้วกันนะฮะเห็นว่าชอบเล่นเบรกนะฮะเล่นแบบเบรกขึ้นไปนะฮะ คุณพรเพนบอกว่าเซ็นเมื่อขายเมื่อวานรับกลับไหนๆก็ ก็ดูจังหวะแล้วกันนะฮะแต่แต่ก็อย่างที่เรียนว่าผม ผมว่าสัญญาณกราฟแบบนี้มันมันค่อนข้างน่าสนใจเลยต้องบอกแบบนี้นะฮะมีโอกาสที่จะ มีโอกาสนะมีแนวโน้มว่าราคาน่าจะไปได้ต่อนะฮะ ก็ลองดูจังหวะนะฮะคุณพรพันธ์สวัสดีนะครับ คุณนิตยานะครับแนวรับนะ เอส จี พี นะฮะ โอ้ไม่ดีนะฮะไม่ดีนะฮะต้องบอกแบบนี้นะครับเพราะว่าหลุดเส้นสิบวันลงมาเห็นไหมฮะ อันนี้ผมแนะนำว่าให้ยืนเส้นสิบก่อนนะ แปดจุดเก้า นะฮะค่อยโซโล่ไปนะฮะแล้วก็มองแนวต้านประมาณ เก้าจุดหกห้า นะครับให้ยืน แปดจุดเก้า ก่อนนะฮะถ้ายืนไม่ได้ยังไม่เอานะฮะ แนวรับแนวต้าน บี เอ็ม คุณซูซี่ครับทีนี้พอดีอ่า คุณบอลนักวิเคราะห์เรานะฮะมีการพูดถึงเรื่องของตัว Paper บี เอ็ม นะฮะบอกว่าราคาเต็มมูลค่านะครับบอกไว้อย่างนี้ก่อนนะฮะต้องเตือนอย่างนี้ก่อนนะฮะว่าราคาพื้นฐานเนี่ยมันค่อนข้างเต็มนะฮะ ส่วนแนวรับแนวต้านถ้าอยากซื้อไม่ว่ากันอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าเรียนไว้นะเพราะว่าคุณบอลเขาเพิ่งพูดจบไปทีนี้เลยนะฮะอ่ะดูแนวรับแนวต้านนะครับแนวรับก็มองสัก เก้าจุดเก้า นะฮะแนวต้านที่ สิบจุดสี่ นะฮะ เค เอส แอล นะฮะคุณเปียพรนะฮะ เค เอส แอล สวยฮะยก High ยก Low นะครับ Sideway up สวยเลยนะครับสวยเลยก็แนวรับเนี่ยประมาณสัก สองจุดสาม นะฮะแล้วก็แนวต้าน สองจุดห้า นะฮะ High เดิมนะครับประมาณนั้น คุณวิสิตนะฮะตัว Work นะฮะ Workpoint ตรงนี้ผมว่ามัน ห้าสิบ ห้าสิบ ละนะฮะเพราะว่ายืนย่อลงมาตรงบริเวณเส้นสิบนะฮะ เพราะนั้นแนวรับเนี่ยมองเส้นสิบเลยนะครับ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะฮะแนวต้าน สิบสอง บาทนะฮะแล้วก็ สิบสองจุดหก นะฮะแล้วก็ถ้าหลุด สิบเอ็ด เนี่ยก็คงต้องหนีก่อนนะฮะ Advance โอ้ Advance เมื่อเมื่อวานจำถ้าจำไม่ผิดรู้สึกคุณอ้อยประภาก็ถามมาแล้วนะฮะไม่ต้องคัดนะฮะ Advance ก็ ติดตรงหนึ่งเก้าเก้าเนี่ยผมมองว่าเงินปันผลก็น่าจะคุ้มนะไม่ไม่ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะฮะ ก็เดี๋ยวถ้ามีการย่อลงมาประมาณสักหนึ่งร้อยเก้าสิบอะไรก็ซื้อถัวเข้าไปตรงนี้ผมว่าขาดทุนสามบาทไม่เยอะนะสำหรับ Advance ฮะ ไม่ได้เยอะเลยนะถือนะฮะถือนะฮะไม่ได้มีอะไร C บี ซี เอช นะแนวรับแนวต้าน อืม บี ซี เอช เนี่ยเห็นไหมฮะมันหลุดเส้นสิบเพราะนั้นเนี่ยให้ยืนก่อน สิบสี่จุดสี่ นะฮะค่อยโซโล่ถ้ายืนไม่ได้ไม่เอานะฮะแล้วก็มองแนวต้านประมาณแถวสิบห้านะฮะสิบห้าบาท จี พี ซี นะฮะ โอ้ จี พี เอส ซี ตรงนี้มันก็ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยเนาะเพราะลงมาตรงบริเวณเส้นสิบเลยนะฮะตรงนี้เลย แนวรับก็ประมาณนี้แหละ เจ็ดสิบแปดจุดห้า นะฮะประมาณนี้เนาะ แล้วก็แนวต้านประมาณ แปดสิบสองถึงแปดสิบสาม นะฮะ จี พี เอส ซี เนาะ อ่าโอเควันนี้ก็ครบถ้วนนะไม่มีคำถามเพิ่มเติมเข้ามาแล้วนะฮะ อ่ะโอเคครับผมน่าจะครบถ้วนแหละ โอเคครับก็วันนี้นะครับก็เรามุมมองคล้ายๆกับเมื่อวานนี้นะครับคือมอง SET Index เนี่ยน่าจะมีการย่อลงมาก่อนนะฮะแนวรับที่เรามองกันไว้นะครับแนวรับแรกคือหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์นะฮะแล้วก็ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะฮะส่วนตัวหุ้นเก็งกำไรนะครับตามสัญญาณเทคนิคนะครับเป็นตัวเซนนะฮะซึ่ง ผม ให้กราฟดูสองรอบเลยนะฮะแล้วก็ตัว Triple I นะฮะก็ถือว่าน่าสนใจเช่นกันสองตัวนี้ต้องบอกว่า น่าสนใจทั้งคู่นะฮะก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะฮะส่วนวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับพบใหม่วันพรุ่งนี้ครับขอบคุณครับ